สวัสดีครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนะผมสามเราวันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นเกมไหนครับผมพร้อมกับ แจ้งข่าวร้ายให้ทราบนิดนึงเนาะซึ่งว่าผมเนี่ย เรียกว่าแบตเตอรี่เสื่อมครับผมมันทำให้ผมอัดคลิปได้ไม่เต็มนั่นเองนะครับผม ไม่เต็มขนาดไหนหรอจากร้อยไปหนึ่งเนี่ย ไม่ถึงสิบห้านาทีมันก็จะหมดนะผมผมก็ คือมันเสื่อมมากๆอะ่ะ คือแบบใช้มาเป็นปีแล้วอะ่ะก่อนนั่นแหละผมผมก็กำลังที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ซึ่ง การระหว่างรอผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เนี่ย มันก็อาจจะใช้เวลานาน ซึ่งผมก็จะมาแจ้งให้ทราบว่าผมเนี่ย จะขอไม่โพสต์คลิป เป็นเวลา สามถึงสี่ เดือน หรือว่า สอง เดือน ยังไงก็แล้วแต่ผมในปีนี้ผมจะกลับมาแน่นอนนะผม แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองครับผม ยังไงผมก็จะกลับมา แล้วก็มีเพียงแค่นิดนึงเท่านั้นนะผมที่ ผมอาจจะไม่กลับมาทำช่อง YouTube อีกเลยครับผม แต่ว่า นั่นแหละเนาะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจดี เดี๋ยวนะ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจดี โอเคครับผม ก็ มันมันมีประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะผมที่ผม จะอาจจะกลับมา แต่จะนานหน่อย ก็ขออภัยด้วยผม ผมก็จะฟาร์มเกมทุกอย่างให้พร้อมเตรียมทำคลิป นะครับ โอเคไหมครับ ซึ่งก็จะติดปัญหาหลายอย่าง เพราะว่า ช่วงนี้ผมเรียนเยอะ เป็นพิเศษแต่ผมก็เลยอาจจะโพสต์คลิปน้อยครับผมหรือว่า เรียกว่าอาจจะมีเวลาทำคลิปน้อยผมแต่ในปีนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับมาแน่นอน คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับผมเพราะว่า นั่นแหละเนาะ ก็จะมีแค่ภาพเท่านั้นนะผม ก็ สำหรับ การกลับมาของผมเนี่ย ผมก็จะ เอ่มท่านผู้ชมอยากให้มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม ซึ่งผมบอกแน่ๆครับผมว่าผมจะกลับมาอย่างแน่นอนแล้วพร้อมกับ อะ แล้วผมขอพูดเกริ่นไว้ก่อนเลยนะผม การกลับมาครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง ของผมอาจจะมีข้อมูลบางส่วนหาย เพราะอาจจะต้องย้ายโทรศัพท์ ซึ่งมันก็ต้องมีข้อมูลบางส่วนหายอยู่แล้วล่ะผม Mini World อาจจะหาย Speed Drifter อาจจะหาย ซึ่ง Battle Cat นะผมเป็นตัวเสียงหายมากๆเลย เพราะว่า Battle Cat เนี่ย บอกเลยมันไม่มี save ครับผม มันหายง่าย พวกอะไรต่างๆก็อาจจะหายครับผม ก็มันก็เป็นการวัดใจกันแล้วแล้วผมว่าอะไรจะหายอะไรจะไม่หาย ซึ่งครับผมก็ พบกันใหม่ครับผม หลายๆเดือนหน้า สามแล้ววันนี้ สวัสดีครับ bye bye แล้วเจอกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งก่อนที่ท่านผู้ชมจะปิดคลิป มันถึงมินมีโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผมที่ผมจะไม่กลับมา นั่นแหละ แต่ผมก็อาจจะมีคลิปบอก ช่องในสักช่องหนึ่งอาจจะเป็นช่องใหม่นะผม ว่าผมอาจจะคลิปช่อง win bua เนี่ยอาจจะไม่มีแล้ว แต่ว่ามันมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผมเนี่ยย้ำไว้ก่อนนะ ว่ามันมีโอกาสนะผม มันมีโอกาสจริงๆนะ อันนี้เรื่องจริงนะผมซีเรียสมาก ซึ่งสามเราวันนี้ สวัสดีครับผม บายบาย มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ จะได้ผมเนี่ยจะตอบให้หมดเลย สวัสดีครับ บายบาย วู้ฮู้